ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่บทสนทนาในห้องลับ ค่ำคืนนี้เฮียนาอยากบอกคุณว่าบางครั้งเราอยากเข้าใจทุกอย่างก่อน ก่อนจะเดินไปข้างหน้า ก่อนจะเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้น แต่ในหลายช่วงของชีวิต พระเจ้ามักไม่ให้เรามองเห็นทั้งภาพใหญ่ทันที พระองค์เพียงให้แสงสว่างพอสำหรับก้าวถัดไปเท่านั้น โมเสสเองก็ไม่เข้าใจทั้งหมด เขาเพียงเห็นพุ่มไม้ที่มีไฟแต่ไม่ไหม้ เขาเพียงได้ยินเสียงที่เรียกชื่อเขาซ้ำๆ และแม้เขายังเต็มไปด้วยคำถาม แต่เขาก็เลือกเข้าใกล้แสงนั้น บางทีสิ่งที่พระเจ้าต้องการจากเราก็มีเพียงแค่นั้น กล้าที่จะเข้าใกล้แม้ยังไม่เข้าใจทุกคำตอบ เพราะเมื่อเรายอมเข้าใกล้ พระองค์จะทรงเปิดเผยแผนทีละขั้นทีละขั้น ในเวลาที่หัวใจของเราพร้อมจะรับ ค่ำคืนนี้ แม้คุณยังไม่เข้าใจทุกเรื่องในชีวิต ขอเพียงคุณรู้ว่า พระเจ้ารู้จักทางของคุณดีเกินกว่าที่คุณเคยเห็นตอนนี้ และพระองค์กำลังเดินเคียงข้างคุณเสมอ เชียนาขออยู่เคียงข้างสำหรับทุกหัวใจที่ยังสับสน ยังไม่เข้าใจสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น และขอพระเจ้าทรงให้ความสงบลึกลงในใจคุณ แม้ยังมองไม่เห็นคำตอบ ขอให้พระองค์ให้ความเชื่อเล็กๆจุดขึ้นในใจ ว่าในความไม่เข้าใจนี้ พระองค์ทรงกำลังจัดเตรียมสิ่งที่ดีไว้เบื้องหน้า ให้รู้ว่าทุกๆก้าวเดินจะไม่ได้เดินลำพัง